ครับวันนี้นะครับก็อยู่ผมในช่องBARONGGนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว เรนโงคุนะครับผม เลเวล 80 นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะขอทำการถอดออฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัดไปในเกมกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ครับ จะวางให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ผมจะปรับเป็นลาสนะครับ นี่ครับ skill ประมาณนี้ครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 214 นะครับผมระยะอยู่ที่ 20 ครับ ประมาณนี้ครับผมนะเรนโงคุแล้วก็ เป็นตัวที่ติดไฟดีที่สุดในเกมนะครับผม ขออยู่นิ่งๆแป๊บนึงโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอวางบูมาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ อัพขั้นแรก 400 นะครับ อัพขั้นแรก damage เพิ่มมา 394 เดี๋ยวเราดูขั้น 2 ครับ ก็ skill ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ skill นี่เลยครับผม เดี๋ยวขอวางตัวดักหลังแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกจะมีตัวหลุด ขั้นต่อไป750นะครับผม ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะถ้าเหมือนเดิม
Invincible.
ขั้นต่อไป 1,000 เปลี่ยนท่าครับผม มาดูว่าท่าอะไรนะครับ เป็นท่าพุ่งเข้าไปฟันนะครับผม ก็ประมาณนี้ damage 700นะครับไม่ได้ใส่ off นะครับเวล80นะครับ นี่เลย ครับขั้นต่อไป 1,500 ครับ ถ้าไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมครับ อัพอีกทีก็ 1,000 damage อยู่ที่ 1,400 นะครับเพิ่มระยะมา2นะครับ ขออัพตัวหลังสักนิดนึง อุ้ย 1,000 เลยเหรอ พุ่งไปฟันนะครับผมระยะก็กว้างประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าเป็นตัวที่ ดีเท่าไหร่ก็ว่า ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ พุ่งไปฟันครับผม เชิงพุ่งนะกระโดดเข้าไปฟัน อัพตัวทำเงินแป๊บ อัพขั้นต่อไป 5,000 damage เพิ่มมา 500 5,000ครับบวกระยะ10ก็ตัวนี้ก็แนะนำเอาไปลง Challenger 1นะครับ เป็นตัวของดาบพิฆาตอสูรนะครับติดไฟด้วยนะครับ ไฟเหนือขั้นครับ damage ที่ 8,000 ครับยังไม่ได้ buff เออร์วินนะครับ อันนี้ปรับเป็น last นะครับขอปรับเป็น first แป๊บหนึ่ง โอเค อัพอยู่ที่ประมาณ 14,000 ประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 13,000นี่แหละ นะครับ ก็แรงนะโดยรวม ผมอาจจะ buff เออร์วินให้เก่งนะครับ ขอลองมั่วๆแล้วกันนะครับ วันนี้ โดนไหม ขี่โดนครับ buff ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม นี่คือ buff เออร์วินนะครับ โบ damage 20,000ครับ คิดเห็นยังไงก็ ละกันนะครับผม อาจจะ buff เออร์วินผิดพลาดก็คงไม่ว่ากันนะ ตัวแอร์มาแล้ว นี้เราจะมาทำนะครับผมถ้าเกิดเราวางทั้งหมด8ตัวนะครับจะไปถึง wave ไหนนะครับผม หลังจากนี้ก็ต้องขอ speed คลิปนะครับผม โอเคครับ แสดงสรุปว่าถึง wave 46 นะครับผม 8 ตัวนะครับ ข้างหลังนี่ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันเป็นกำลังเสริมนะครับ wave 46 นะครับผม อาจจะกด buff เออร์วินไม่สม่ำเสมอนะ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ damage ก็ 30 ล้านครับ ตามที่เห็นครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม